จับ สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ออกล่าก่อนพี่น้องทั้งสี่คน ทั้งสี่คนพี่น้อง ไปเลย
ตอนนี้กำลังขับรถอยู่
โทรศัพท์บ่เฮ้ย แม่งว่าโทรนั่งอยู่ได้ยังไง เรียนอยู่คนทางหน้าน่ะ ที่ออกล่าต่างบ้านพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้ว
ออกล่าเฮ็ดต่างบ้าน ตอนแรกน่ะว่าสิมาสามคนกับแม่ตากับยายเงิง บอกไปว่ามาเขาว่าสิบสองคน
สิบสองคน
เห็นอยู่รถเฮ้ย
เห็น รถเรียนกันเลยซ่าอยู่ หมวกเจ้ากระปังแน่
โอ้เห็นอยู่
เห็นผู้
ไอ้ก็สิไปเอาบุญพี่น้องเอ้ย มาตัดอ่อนหน้าเลย อย่างสูง ยายเงิงเป็นหัวหน้าทีมพี่น้องเอ้ย
มาเยอะหน่อย
ยายเงิงพามา
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
โดนนี้เอินอย่างวะนะ
กูเห็นผู้บ่าวเฮ้ย
ใช่
ผู้ผู้ผู้ ผู้บ่าวน้อยมัน
บ่าวพง
ผ่านปะบูไป
จะมาคือบ่าวพง
หุ่งมันอืม
เนาะ หน้าตาคือกัน เพิ่นมีผู้พาไปว่าซั่น
โอ้ดูจะได้ผู้บ่าวโอ้ยเสียดายอีจ้อยบ่ได้มา
ยายเงิงก็มีผู้พาไป พี่น้องเพิ่น ลูกเสี่ยวเพิ่น ปาดงัว
อืมก็จะเละบ่เลยเฮ้ยโตะ
อืม
เราโดนมันสิบ่แดดบ่เฮ้ย
บักทึกหนึ่งมันเป็นตาดำๆ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผ่านหมู่บ้านมาอายคนก็อาย มาสิบสองคน ให้กว่าสิไปเอาบุญ ยาย ให้กว่าสิไปเอาบุญเนาะ เจ้าของหน้าเพิ่นพาไป
สบายดีป่ะลุงไปเด้อเขาเก็บเฮ็ดอยู่โคกน้ำกันเด้อกำลังเกียมอยู่ ลูกสาวก็มาน้ำนี่นะ
สบายดีป่าลุง
สบายดีป้าลุงเนี่ยเนาะ
ไปไปลุง
สบายดีป้าลุง
ลูกสาวละอาเพิ่น
นาน
สาวละอเมตา โพโพมาสี่เฮือนเพิ่นน่ะ โอ้ย
ย่านเฮ็ดย่านมาได้เฮ็ดหลาย
กะยังน้อยอยู่เนาะ
เพราะว่าหลายหลายคนกิน
อืม
ยังสี่
อืมก็จะดำหน้าอะไรแถวเลยเนาะ
สาวมาเด้อเรา ย่านบ่ทันบักมี
อืมอยู่ทั้งอันสองข้างโลดเฮานะ น้ำลังนายพราน นายพรานหมวกเขียว เจ้าของหน้า
มันมีครัวบอก เออโอ้ยตาย
ยังพันหอดป่าเห็ด ยังเลาะอยู่พี่น้องเอ้ย
ป้า ตกน้ำหัวขยองวะ
อืม
ป้าทำขึ้นปะ
เออ แม่นาลีฮะแหละ
เออปลาของน่ะ
น้ำจะสิเต็มถังเลย
เออ มันขึ้นมาแต่ของ
ปลา การมันนะเนาะ
อืม ขวดปลาแดกก็บ่ได้แห้งแล้วพอแต่บ่ได้หลาย
อืมมันแห้งทั้งทีแหละ
อืม
บ่บ้านเขาบ่บ้านเขาแห้งแล้วด้ะ เทน้ำเป็นอ่ะอ่ะผลเมื่อคืน
แถมลมอีก
เป็นลมอีก
ล่มก็พอล่มล่มแล้วมาก่อน
สังกะสีจนสิปุ้ย
ลมเป็นหัวหัว
เออ
ตั้งแต่ปีตั้งแต่
น้องเยี่ยมก็เจอแล้ว เอาเฮ้ย อืม น้องเยี่ยมมาน
เดี๋ยวได้แล้ว
อ่ะพี่น้องอย่าปากดังเยี่ยมเยี่ยมอย่าปากดังเยี่ยม นับมือดูเยี่ยม
หนึ่งสอง
หนึ่ง
สี่ห้าหก
หกอย่าปากดังเฮ้ย เก็บเฮ้ย ฮะ ไข่มัน เจอแล้วพี่น้องแปดดอก เยี่ยม เฮ้ย สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกอ้าวเจ้าเอ้ยไผสิเก่งเขาน้องเยี่ยม จุ่มเดียวแปดดอก บ่แม่นแปดดอกแปดไข่ พี่น้องพี่น้องเจอแล้วแต่ว่าเฮาบ่เสียงดัง คือมากระดอกกระดี่อะไรนะ ดอกใหญ่อะไร <laughs> ดีใจอะไรวะ สองดอก สองดอกพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย สบายดีพี่น้องโอ้ยมาเด้อควันเลย
ฮะ ยังเฮ้ย เป็นป่าอยู่บ่เฮ้ย อืมน้องเยี่ยมมาเจอเห็ดใส่เฮ้ย ปีด มันคือมาอันแท้เนี่ย อืม เอ้า มานอะไร อย่างนี้ต้องให้รางวัลน้องเยี่ยมเด้อป่าลุง ระวังแตกค่อย
แตกซ้ำมัน
ตีนขาด
ขาด
ป้าพี่น้อง ว่าดอกน่ะใหญ่ยังบ่โซ่สองดอกนี่ โอ้ยคือมาโผล่แท้น่ะบ่ สามผู้
สาม พี่พี่หาพี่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 
ยาย
พี่
เออคันเจ้าเห็นเอาโลดตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
ยายคอยคอยมันแตก
น้องโคตรโพ่มาโก้มาแตง นี่ อาเซียนแม่พี่คน นี่นะห้องป้าตัวนี้
เลยมาเก็บให้อาหน่อย
งามเลยแท้
อืม เยี่ยม
มาแม่มา
เดี๋ยวให้น้องนิดน้องอนาซับให้ดูยาย
ว้าจุ่มเดือเท่ากับปั้นดู
จิ้มเลยจิ้มให้ป้า
จุ่มเดียวสอง
อ่า ตาหักของตาหักเนี่ย
ตาอยากหัวมาตัวเมตา เอาแม่น้ำอันเมตาแม่นอยู่ยายดอกงาเลยเนาะเออ
นี่นี่นี่ อ๋อ พี่น้องแม่น้องมิ้นมาแล้ว
ไป
โอ้
ตื่นเต้น เฮ้ยไข่เออเอ้า
นี่นี่นี่
โอ้ย
อย่าเบ้เว้ย
ได้ให้น้องอันนั้นจิ้มให้
ยิ้มไหน
น้องเยี่ยมเจอแล้วสัตว์เอิญอา ใช่ ไข่ อืม
เดที่สามดอก
เออ สีเหลือง ไข่ อืม อ้าว หมานแล้วน้องเยี่ยม
มันถือเสียมา เด้แฮนมัน
อืม
กำลังออก
ไม่ซื้อเสียมมาเด้ อืม สิเมื่ออะไรพี่น้องบ้านี้ มึงรู้เฮ้ย
เห็นบ่เฮ้ย
หืมบ่เห็นไง
จากเห็นเฮ็ดผมเฮ็ดเนาะเฮ้ย
เครื่องกระตาน้องเยี่ยม ไปพี่น้องเมื่อ เอาใจ
แข็งว่าไหลอยู่บ่เนาะ สิได้แหลกโคปลากัน
ยายเงิงบ่ได้พอดอกสิได้แบ่งให้ยายเงิงอีก ใช่เลย อืม มันหก น้องเยี่ยมมาอีกแล้ว
เฮ็ดจะซองหรอบ่
มันจะฟ้องดอก
ดอกบาน
เป็นที่สุด
ไป งานต่อ เมื่ออะไรพี่น้องเมื่อเฮ้ย เฮ้ยเมื่อหา เรือหาดอกน้องเยี่ยมว่าข่อยเก็บจนสิตายไปเรือหาดอก <laughs> เรือหาดอกพี่น้องกับซองไข่ไก่หันนอกนั้นเอาให้ยายเงิงเบิดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดพอดอก ได้แต่ดอกน้อยๆแน่ๆ
จะหายมีไข่เนาะ
เอาให้แล้วมีแต่ไข่เฮาเอาดอกมันหาดอกกับซองไข่
มาคุณแม่
เอามือปน มีแต่เฮ็ดดอกเยี่ยมเห็นดอกเอาให้แล้วก็ได้ <laughs> ให้ยายเงิงเราบ่ได้เนาะ ยายเงิงได้ดอกเดียว ลาเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่สุขทุกคนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี